โดยครั้งนี้มีคณะครูพร้อมด้วยนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดทับมา รวมถึงสาธุชนได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญกฐินมากกว่าพันคน ซึ่งได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนกฐิน เวียนประทักษิณรอบอุโบสถ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐิน โดยมีเด็กชายนพดลมีแก้ว อดีตสามเณรศูนย์ปฏิบัติธรรม ระยอง เขาช่องลม และเด็กดี V-Star เป็นผู้แทนสาธุชนกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมกันน้อมถวายผ้าไตรกฐิน และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งพิธีทอดกฐินในครั้งนี้ สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานทุกท่าน ที่ได้เห็นลูกหลานในชุมชน มาร่วมกันสืบสานประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ณ วัดเขาไผ่แห่งนี้ ซึ่งก็อยากให้มีการจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ต่อไปในทุกๆปีอีกด้วยค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวของบุญ News ในทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนา ทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ